ก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับนะ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการนะครับ เล่น skill นะครับ แทน skin ปืนนะ นี่นะครับก็คือ skill ที่ผมเอามานะครับ ลูน่านะครับ ผมก็จะเอาไปแทนแบบว่าพวกอัตราการยิงอะไรอย่างนี้นะครับ นิกิตาก็ความเร็ว reload นะ ไคลอสเนี่ยก็คือเจาะเกราะนะครับนะหรือว่าบวก damage ก็ตามนะครับ โอเคก็คือผมจะเอาไปประมาณนี้นะครับนะ ตัดเลี้ยงก็จะเป็นอันนี้นะครับ แต่อันนี้ผมจะเอาเป็นโคโน่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ
ตอนนี้ผมจะเล่นเป็น ยู เอส พี คู่นะ ซึ่งผมกำลังจะบอกว่า ผมถอด skin ปืนออกแบบว่าเกือบครบนะครับนะ แต่ว่าไอ้นี่ผมลืมถอดไง นี่ผมว่าแล้วมันเหมือนลืมอะไรนะครับ นี่ไงน้องน้องคิดผิดแล้ว ผมจะรอยิงมันนะครับ ดูว่ามันจะโกงแค่ไหนนะครับ ล่วงไป เฮ้ย โอ้โห แลกกันนะครับ เฮ้ย แต่โคตรรัวเลยนะ คนดูเห็นปะ เราดูเพื่อนมันจะชนะป่ะนะ สวย ครับ ผมบอกเลยนะครับ โอ้โห ยิ่งถ้าคนมี skin ปืนโกงๆนะครับนะ บวกกับซิส skill นี้นะ ผมบอกเลยยิ่งกว่าแบบว่า The Flash ครับ คือแบบไม่ใช่นะครับ คือแบบจะโหดมากนะผมว่านะ ถ้าเราเล่นด้วยกันอย่างเงี้ย อ่ะผมจะเล่นเป็น เอ เค นะ มา ผมถอด skin แล้วนะครับ ทีเคียวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแบบว่าเล่นให้ดูนะ คือมันเหมือนแบบว่าเราใช้ เอ เค มังกรเลยนะ อย่างเงี้ย สมมุตินะครับ ใครสามารถเปลี่ยนได้นะครับนะ สมมุติในระยะนะครับ ก็แนะนำเป็นพวกมาโล่อะไรอย่างงี้นะครับ เอาไปแทน skin ปืนระยะนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ไอ้เหี้ยเขาตายกันหมดแล้ว เฮ้ย โอ้โห มันมาด้านหลัง มันไม่บอก มันไม่บอกการคนดู แต่เมื่อกี้คือมันล็อกเลยนะ มันล็อกเป้าเลยนะ นี่เพื่อนเราซ้ำไม่โดนด้วยไม่เป็นไร เพื่อน สู้ๆแล้วกัน มัน มันดึงกันแล้วนะคนดู ดูเพื่อนเล่นดีกว่านะครับ โอ้โห อุ้ยบักนี่มันคมว่ะบักนี่มันคมว่ะ แต่ผมบอกเลยนะว่าโอ้โหผมว่าการ เราใช้ skill เนี่ยมันก็ไม่เร็วนะ คือสำหรับแบบว่าใครที่ต้องการแบบว่า ไม่ได้เน้นพวก skill พื้นเลือดเท่าไหร่นะครับ เราเน้นเป็น skill แบบว่า skin ปืนอะไรเงี้ย ได้นะครับ คือค่อนข้างที่จะรัวเลยนะครับ แต่อันนี้กูไม่ได้เอาออกไงทำไมกูไม่เอาออกวะคนดู กูงงตัวเอง แต่ไม่เป็นไรนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้เอาออกผมก็จะเล่นในนั้นนะครับ ผมก็จะเล่นให้ดูว่ามันโหดขนาดไหนมันมีเสียงคนเดินด้วย อยู่เพื่อเราดิ มันอยู่ไหนวะ เสียงเริ่มมาแล้ว เฮ้ยเฮีย ตกใจหมดคนดูเฮ้ยมันยิงกันคมจังวะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยกูเสียวอะ ตังแม่งโคโน่อะเฮีย โอ้โหกูร่วงอีกแล้วไอ้เฮีย เหมือนกูเป็นตัวแท้งอะคนดู เฮ้ย กูยังไม่ได้ยิงใครเลยอะ โอ้โห skill มายังไม่ยิงใครเลยดูเลย กูได้ยิงแค่ลมเนี่ย ยิงลมผมกิบเลยเนี่ย มา คราวนี้ผมขอเล่นเป็น ฟาร์มาร์ท ดูนะว่ามันจะรัวแรงขนาดไหนนะปืนอย่างนี้เนี่ยกูก็ไม่ได้เปลี่ยนอีก นะครับน้องๆโอริโอมาครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ กูสามารถยิงมันได้ไหมเนี่ย ไปเพื่อน มันอยู่ไหนวะคนดู โอ้โห กูยิงใครไม่โดนเลยเฮีย นะกูลงมาเพื่อนกูชุบละ ไปเติมเลือดเติมเลือด เติมเลือดแป๊บเติมเลือดแป๊บ เพื่อนเรานี่ดีจริง
ขอบคุณนะ
เฮ้ย นี่ไง นี่ไง
Double kill.
กว่าได้ยิงไอ้เหี้ย กว่าจะได้ยิงคนดู เดี๋ยวผมถอดแม็กเจ็ดออกแล้วนะ แล้วก็อูซี่ก็กูยังไม่ถอดนะครับ แต่ไม่เป็นไร นี่แต่ผมบอกเลยนะ เนี่ยโคตรรัวนะครับคนดู โอ้ยคือแบบไม่มาไม่มีใครไหวอะ แต่มันตึงนะฝั่งตรงข้ามมันตึงนะคนดูทำเป็นเล่น มันไปเล่นไปมันตึงนะฝั่งตรงข้าม ลองเล่นระยะไกลบ้างดิ มันไม่มาเลย เฮ้ย
First blood.
เฮ้ยเหี้ยมันยิงโหดจังวะคนดูมันยิงคมมันจังวะ มันยิงคมมันจังวะคนดู แย่ละเหี้ย แย่แล้วเพื่อนจะทิ้งกูไป ไอ้เหี้ยนี่มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง
Double kill.
แล้วกิมนี่จะแพ้หรือชนะนี่ จะไหวไหมนี่ มันเล่นเป็นมันเล่นโหดจังวะเหี้ยทีมเนี่ยมันเล่นแบบว่าซุ่มอ่ะ เฮ้ยคนดูเข้าใจปะทีมนี้มันเล่นเป็นตำแหน่งว่ะ ไอ้เหี้ยมันเล่นแบบว่า มีสายสายเข้าหลังสายโคบสายอะไรอุ้ยเหี้ยโคตรคม เฮ้ยสิไหวปะนี่ แบบนี้ดีกว่าสี่เก้าสิบ ลูดเอาไปลูดมันเลย ลูดมันเลย อ่ะ คุณดูคิดว่าเราจะไหวปะวะ ไป มา เราเข้าร่วมไหม ของเพื่อนเรามีนะเว้ยเนี่ย ของเราก็น่าจะมีนะเราอยู่กับเพื่อน อยู่ตรงนี้ด้วย นี่ไงมีมีการมีการ ปีนมีการปีน พันลำบ้าง
First blood.
เราวิ่งไป โอ้ยกูร่วงอีกแล้ว เพื่อนชุบกู แย่ละ อุ้ยแต่มันรวนนะแต่กูฝีมือไม่มีไงคนดูไอ้เหี้ย ถ้ากูฝีมือมีนะมันไม่รอดแล้ว สวยเพื่อนกูว่ามันมาทันว่ะไอ้เหี้ยเชื่อปะ เออเพื่อนเราครบแล้วอย่างเงี้ย ต้องจัดแล้วเพื่อน เออหามุมมองเล่นหามุมเล่นแต่มันอยู่มันนะเว้ยวงอยู่มันเว้ยมึงขึ้นไปทำไมเนี่ย เอาเรื่องนะ แย่ละ กลัวมีล่วงอะ สวย สวยเลย โอ้โห ไม่เคยเจอใครตึงขนาดนี้มาก่อน แต่กูเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นอะไรเนี่ย โอ้ยเอ้ยขนาดกูเล่นแย่เนี่ยกูยังที่สอง เป็นไปได้ยังไงครับคนดู แต่เราเล่นเป็นปืนลูดเลยนะครับ เล่นปืนเอ้ยปืนชักแม็กดีกว่า แล้วก็เล่นเป็น เอ ดับเบิลยู สไนนะครับสไน top เลยนะผมอะ top โลกอะ นับจากด้านล่างอะ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ขี้อยู่ไหนล่ะจังหวะเนี้ย ไอ้ตีนี้มันคมใช้ได้เนี่ยทำเป็นเล่นนะ นี่ตั้งกันแม่งไอ้เหี้ยไม่ขึ้น กูไม่ให้มึงขึ้น นี่ไงน้องโดนไปดิ โดนไปดิ ตัวด้านล่างเหรอตัวด้านล่างเหรอ นี่ไงเหี้ยโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ มันมันมัน นี่ไงเหี้ยโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ โดนไปดิไอ้กูว่ากูเหมาะแบบสายสไนแล้วเปล่าดู ไม่น่าเหมาะแบบสายอะไรเงี้ย นี่ไงโอ้ยเหี้ยไม่โดน กูบอกเลยใครโผล่หัวมาเนี่ยเจอกู มึงโผล่มาสิ นี่ไงเอ้ย นี่ไงเฮ้ย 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 นี่ไงเฮ้ยไอ้เหี้ยน้อง ร่วงไปดิมึง เอาเหี้ยข้างล่างกูร่วงหมดเลย อ้า อ้าไอ้เหี้ย กูว่ากูยิงไอ้เหี้ยมันมันมามันมาด้านล่างกูกูลืมดูด้านล่างไอ้เหี้ย กูกำลังเพลิดเพลินกับการยิงมันเลยไอ้เหี้ย แต่ไม่เป็นไรนะครับน้องๆ พูดถึงเราจะแพ้ แต่ว่าเราก็ได้รับรู้แล้วว่ามันโหดขนาดไหนนะครับหมายถึงฝั่งตรงข้ามมันโหดขนาดไหน ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวกับมันไอ้เหี้ยมันเล่นโหดเล่นตึงกันยังวะ ยากยากแหละ บางคนนะครับสำหรับบางคนนะอันนี้ผมบอก เอาเรื่องความแรงไปดีกว่านะครับนะไอ้พวกความเร็วงี้ไม่อาจจะไม่ค่อยจำเป็นนะแต่ก็ใครเอาไปก็ได้นะครับ เออคือมันยิงมันไม่เข้าเลยอ่ะมันยิงไม่เข้าเลย ไอ้เหี้ย มันถึกเกินไปวะคนดู ไม่รู้นะครับก็ โอเคเดี๋ยวเรา ก็จบคลิปเท่านี้นะครับก็ใครที่ดูจบนะครับ ไม่ชอบใจชอบใจกดติดตามกดใจด้วยนะครับนะกดหัวไลค์กดที่อะไรก็กดนะ กดไลค์กันแล้วแต่ อย่างเดียวจะกด dislike ก็พอนะจ๊ะจุ๊บๆ เจอกันจ้ะ